สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่ช่อง SuntimeNow ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Marvel Rivals นะครับ เป็นเกมที่แบบมาใหม่มาแรงเลย เพิ่งมาวันที่วันที่อะไรเอ่ย วันที่ห้าธันวาคมเอ้ย วันที่หกธันวานะครับ โทษที ก็วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่า ไซนะครับ นี่ ถือคาตานะด้วยนะผู้ชม เป็นผีเสื้อ skill ก็จะมีประมาณนี้นะ มีประมาณ ถ้าไม่นับ skill ตีก็จะเป็น สอง สี่ หก skill ประมาณนั้นนะผู้ชม ดูก่อนจะเป็นไง ปล่อยดาวกระจายออกไป แล้วก็จะสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูแล้วก็ลด cooldown ของความสามารถทั้งหมดนะครับ คือถ้าเราตีโดนแล้วก็มันจะลด cooldown ของ skill ติ คนนี้นะครับลด cooldown ออกมาให้หมด แล้วก็ต่อไป ดูว่า ulti นะผู้ชม ulti จะสร้างความเสียหาย บริเวณใกล้เคียง แล้วก็ ทำ damage รุนแรงมากผู้ชม อันต่อไป นี่คือ skill พุ่ง ดูก่อน พุ่งแล้วสร้างความเสียหาย ประมาณนี้ skill ก็ ง่ายครับเข้าใจง่ายอยู่ แล้วก็ skill ที่ใช้กดปุ่ม E เนาะหรือมันกดปุ่มอื่นก็ได้แหละ แล้วแต่การตั้งค่านะ skill มันจะแค่มันจะคล้ายๆแบบโหมดซ่อนเร้นนะผู้ชมแล้วก็เพิ่มการเคลื่อนไหวทำให้แบบ
Out of sight.
เคลื่อนไหวเร็วขึ้นประมาณนั้น
Out of sight.
ก็อันสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด ในการใช้คลิกขวาแล้วจะดูดกรอบประมาณนั้นผู้ชม แล้วสร้างความเสียหายแล้วมอบพลังชีวิต ผมจะว่าดูดเกาะแล้วกันเนาะ ก็ skill C ตอนนี้ skill C ต้องเล่นกับเป็นหมู่เนาะมันจะมี skill มาใช้ อันนี้ผมจะไม่ค่อยอธิบายอะไรกันเนาะ เวลาเล่นจริงก็ถ้าไม่ได้เล่นกับเพื่อน มันก็ skill นี้ก็ยังไม่ได้ใช้เนาะ เริ่มมาเลยนะ ไป let's go มาแล้วแมทฟาว ไปเลือกตัวละคร
You'll need a top-notch team to win this one.
มา
My own
รีบกดเลยเดี๋ยวโดนแย่งนะ
My mind is sharp.
คนเล่นตัวนี้บ่อยเหมือนกัน อันนี้ผมมาแค่รีวิวนะ อาจจะไม่ได้แบบ สอนลึกขนาดนั้นเพราะว่าผมเพิ่งมาเล่นด้วย อาจจะไม่เก่ง อ๋อเนี่ยจะได้ใช้ skill ได้ถ้าเพื่อนเอามานะ นี่แต่ละตัวจะมี skill ของมันนะผู้ชม เห็นปะ ต้องมีแบทแมน เฮ้ย แบทแมนอะไรล่ะ ผม ผมชอบแบบ เรียกชื่อผิดอะโทษทีนะ อ่ะ skip ไปเลย
Demons, yokai, and villains.
กด G
They all fall by my blade, just the same.
The Spider Islands. Thanks for getting me back home safely.
แมงมุม น้อย
thirty seconds before you attack.
โอ้ ตัวดำเลย
Get ready.
ตัวดำ ไป อ่าเราต้องโจมตี นะ
Where I come from,
เราได้โจมตี
you are known as Orochi, the Great Snake.
ดูทีมแบบว่ามีตัวอะไรบ้าง
My Odachi is sharp.
ผมอยากได้ทีมมีแบบปลาฉลามอะครับผู้ชม
That would make you the only one.
แล้วก็ตัวฮิวเนาะเพราะว่าไอตัวพวกเนี้ยมันสามารถช่วยเพื่อนได้
Battle starts in five,
ได้เยอะเลยแหละ ผมคิดว่างั้นนะ
three, two,
ไปไปไปแมงมุมยักษ์ <laughs> ที่เป็นหุ่นยนต์นะ ไม่ใช่ตัวจริง โอ้ย ตัวตัวอะไรยิงวะ ตัวตัวอะไรยิงวะนะ
Help get that vehicle to its destination.
ไอรอนแมน ผมพุ่งได้ ร้อย ตัวซ่อนซ่อนอยู่สัตว์แน่เลย
Sayonara.
แอบมันต้องแอบ ออกก่อน โอ้โห เกือบแล้ว มันหนึ่ง สอง อ่ะ
Your feast has come to an end, Venom.
มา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 โอ้โหบัง
That's better.
โทษที
You're mine! Farewell.
ซ่อนอยู่ต้องการฮิวผู้ชมผมต้องการฮิวนี่ไงฮิว เพื่อนเอาตัวฮิวมาให้นะ ก็ถือว่ายิ้ม
This will do nicely.
ยิ้มออกได้ เรียบร้อยแตกหนึ่ง
Its mystery.
ไปต่อเลย มวยไทย เรามีมวยไทย
Keep going!
ขออยู่หลังได้ไหมครับ ได้ด้วย ผมชอบต้องมีตัวมา
逃がさないわよ。
โอ้ยขึ้นไม่ได้อ่ะ
You're mine!
หายตัวก่อน
Almost there! Don't turn back now!
แต่ข้อดีของตัวนี้คือหายตัวได้เนาะ เพราะเป็นซามูไรหรือเปล่า เรียบร้อย หายหนึ่ง ลงผมเก็บ เรียบร้อย หายสอง หายตัวก่อน เก็บฮิวครับ แล้วบอกต่อได้เลย
Lovely. The enemy has arrived.
กระรอกน้อย
You're mine!
เรียบร้อยกระรอกแตก เรียบร้อยฝั่งนู้นตายหมดผู้ชม
The vehicle reached a checkpoint. Keep up the momentum.
checkpoint checkpoint เอ้ยเวนอมมาได้ไงวะ มา ดึงผมไปไหนอะเรียบร้อย เรียบร้อยฟัน อันติโคตรแรงคุณผู้ชม
That's three!
พุ่งออกก่อน หาฮิวหาฮิว ได้ฮิวแล้วก็ใส่ต่อเลย
Lovely.
เราดูดเกาะได้แล้วก็ฟันครับ ฟันเข้าไปฟันเลย กด B เพื่อฟันนะผู้ชม
You're mine.
ฟัน ฟัน หายตัว
Farewell.
กลับไปหาฮิวนะผู้ชม ตรงนู้นฮิว ฮิวมันรีบ่อยเนาะ ดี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 
You're halfway
ตัวนี้ต้องใช้ฮิวนะผู้ชม ไม่งั้นไม่ไหว เพราะเลือดมันโล เลือดมันมีแค่สองร้อยห้าสิบเอ็ด เอช พี อ่ะ
Enemy has arrived.
อ่ะดูเกาะ ไม่ไหว ไม่ไหว ต้องได้เตะผู้ชม ถึงแบบเข้าไปฟันหมูได้
Beast has come to. That's better.
หายตัวก่อน ข้างหลังไม่มี ข้างหลังมี ฮิวก่อน
This will do nicely.
มาเรียบร้อย เรียบร้อย ฟัน เก็บสองแล้ว เก็บสอง เอามันมันถอยอะ เก็บ ไป
Our goals are aligned, Spider Snake.
ต้องพุ่งข้างหน้าดิพี่ เออ ข้างหน้า
You're mine!
มีฮิว โอเคผมใส่ได้
Vehicle reached a checkpoint.
โอ้โห โอ้โห อะไรครับเนี่ย แรงเกิน ยังไงอะ โอ้โห ตัวแตกเลย เริ่มใส่เลยพี่ ร้อยแตกหนึ่ง สอง
Double K O!
And so
มันอยู่ไกลอะ ตีไม่โดนอะ
what a difference.
ตีตรงนี้แล้วกัน ถึงอยู่นะ
Healing magic.
ก็พุ่งไปเลย
Another off.
ไม่มี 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 ไปได้ ไปได้ ใกล้แล้ว ใกล้ชนะแล้วผู้ชม ตัวอะไรวะนะ แม่มุมลายตัวนั้น มันอยู่ไหน อยากรู้จัง ดูเกาะ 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 อ้าว เป็นไรเนี่ยตัวเนี้ย
Don't let anything stand in your way.
อ้าว สไปเดอร์แมน มา จะสู้เหรอ จะสู้เหรอ สู้เหรอ หายตัว
Out of sight.
ตัวขึ้น หลบ reload สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน สไปแรงนะเนี่ย ทำเป็นเล่น
What a difference.
โอ้ย แตกวะ ไม่แตกเหรอ อ๋อ คนละตัว ช่วยเพื่อนก่อน เรียบร้อยชนะแล้วผู้ชม เรียบร้อย victory ผมมองว่าเป็นตัวที่เก่งนะ ตัวที่เก่งตัวหนึ่งเลย ตัวที่โคตรเก่ง ผมอวยเปล่าผมไม่รู้นะ แต่ผมชอบตัวเนี้ย เรามาดู stat กันนะ สิบหก kill ก็ on top อะ on top อัน <laughs> กดไลค์ทุกคนเลย คุณรู้ว่ามันกดไลค์ตัวเองได้ด้วยเนี่ย ทำดีกันมากทำดีกันมาก มันก็หนุกนะเกมนี้ผู้ชม มันก็หนุกมันก็หนุก รับของก่อนรับของก่อนก่อนไปคลิป มาดูฮีโร่กันนะฮะนี่ดูเอฟเฟกต์ดูเอฟเฟกต์นี้ อืม โคตรสวย มี skin ด้วยอยากได้จังเลย อยากได้ skin อะ อยากได้ skin นะผู้ชม สีม่วงๆอะ พีโหมดด้วย อ๋อโอเค ประมาณนี้ผู้ชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย See you again.